เห็นว่าท่านจะไปสหรัฐ
อ๋อไปไม่เกี่ยวกับเครื่องบิน ก็ไปเยี่ยมตามคำเชิญของท่านลอยออสตินธรรมดา ไม่เกี่ยวกับเครื่องบิน ครับ
คือ
แล้วตอนนี้รอพิจารณาอะไรคะรอข้อเสนอของยังไม่จบใช่ไหมทั้งสองฝั่งเพิ่มเติม
มันคืออย่างนี้มันมีเวลาอยู่ มันไม่ต้องเร่งรีบก็ดูให้มัน ชัดเจนที่สุดประการสำคัญที่สุดก็คือกองทัพอากาศ จะต้องไปดูว่า เครื่องบิน ชนิดไหนที่มันตรงกับความต้องการที่กองทัพอากาศจะได้ใช้มากที่สุด เราให้คำถามนี้กลับไป
แล้วอย่างที่เขาแบบให้คะแนนมาว่า Gripen เนี่ยได้คะแนนมากกว่า F-16 ตรงนี้มันมีผลไหมคะ
ก็แน่นอนก็มีผล แต่ว่า เครื่องบินเนี่ย มันเราไม่ได้ มองว่าเครื่องไหนดีกว่าใครนะ ลำไหนสู้ลำไหนไม่ได้นะ แต่ผมมองว่าอันไหนสอดคล้องกับภารกิจ ที่กองทัพบกและกองทัพอากาศต้องการที่สุด กองทัพอากาศต้องตอบให้ชัดที่สุดว่า ในอนาคตข้างหน้า วิเคราะห์สถานการณ์ความมั่นคงยังไง วิเคราะห์สถานการณ์การรบยังไง แล้ว เครื่องบินยี่ห้อไหนที่สอดคล้องกับภารกิจมากที่สุด
ปัจจัยภายนอกนี่
ให้เขาคิดเพิ่มเติม
ปัจจัยภายนอกนี่สามารถกดดัน ได้ไหม
เช่น
เช่นเรื่อง ทางสหรัฐอะไรพวกนี้การเมืองระหว่างประเทศ
ก็คำนึงบ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นปัจจัยชี้ขาด เพราะว่าเราก็ดำเนินนโยบายด้วยความเป็นกลางมาตลอด การซื้ออาวุธเราก็ซื้อทั้งสองค่ายมาตลอด อันนี้ไม่ใช่ปัญหามาก ถ้าวันนี้เกิดเราต้องซื้อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด วันหน้าเราก็ซื้ออีกฝ่ายหนึ่งให้ได้ อันนี้เรามีทางออก
ท่านขาดังนั้นหมายความว่าอำนาจการตัดสินใจทั้งหมดก็อยู่ที่กองทัพอากาศกองทัพอากาศจะเลือกรุ่นใดรัฐบาลก็เห็นตามนั้นแม้ว่าทางกองทัพอากาศจะส่งมาเพื่อให้รับทราบตามขั้นตอนและหรือเป็นมารยาททางการเมืองเท่านั้น
ก็ไม่หรอกที่จริงอำนาจก็เป็นของเขาอยู่หรอก แต่ว่าโดยฐานะเป็นผู้บัญชา ระดับชั้นขึ้นมา เขาก็เคารพเราเขาก็ฟังเรา นะกองทัพอากาศเองเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะต้องตัดสินใจเองคนเดียว แม้เขาจะเห็นอย่างนี้ เขาก็ยอมรับการตัดสินใจของรัฐมนตรีกลาโหมของท่านนายก เพราะนั้นก็ต้องคิดร่วมกันนั่นแหละ
แต่ว่าถ้าทางรัฐบาลดันเห็นแย้งอย่างเงี้ยท่านถ้าสมมุติว่าเขาเลือกมาแล้วแต่ทางเราเห็นว่าอันนี้จะดีกว่าไหมหรือเราเห็นแย้งมันจะไม่ล้วงลูกใช่ไหมคะท่านในกรณีในอนาคต
ก็ไม่ล้วงลูกหรอก ผมเชื่อว่าความเป็นผู้บัญชา ก็คง ในทางบริหารคงทำได้ นะก็ในทางบริหาร
เพราะว่ากลัวว่าถ้าให้รัฐมนตรีกลาโหมกับนายกร่วมตัดสินใจแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาให้คะแนน มาเงี้ยเราฝ่ายการเมืองจะโดนถล่มว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนแบบเขาหรือเปล่า
อยู่ที่ว่าฝ่ายการเมืองอธิบายได้ไหม ฝ่ายการเมืองต้องอธิบายให้ได้มีเหตุผล
อืม
ถ้าไม่มีเหตุผลแล้วไปคิด ตามใจตัวเองอยากจะเปลี่ยนอยากจะไม่เอาอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะมีปัญหา
นี่เป็นเพราะว่าเป็น F-16 เป็นสหรัฐเนี่ยที่ทำให้แบบมันต้องลำบากใจอ่ะหมายถึงว่าแทนที่มันจะจบแล้วมันก็ต้องรอฟัง
ไม่ที่จริงเขาก็อยู่ค่ายเดียวกันนี่ สวีเดนกับสหรัฐก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรกัน
ค่ะ
ไม่ใช่คนละขั้ว ใช่ไหมเพราะนั้นไม่ได้ซีเรียสมากเรื่องนั้นนะ
อืมอืมอืม